สวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีครับ
เอ่อการที่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็รอคอยแล้วก็ โดนัลด์ทรัมป์ก็โทรศัพท์ไปหาสีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะไม่ใช่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโทรไปหาโดนัลด์ทรัมป์นะหลายคนอาจจะเข้าใจผิด เออเขาคุยเรื่องอะไรครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนโทรไปก็มีการออกข่าวตลอดเวลา
ครับ
ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะ ไม่ว่าเป็นคนระดับสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังก็ออกมาว่าเออสีจิ้นผิงกับทรัมป์เนี่ยอาจจะได้คุยกันเร็วๆนี้ แล้วล่าสุดก่อนจะก่อนจะมีโอกาสคุยกันแค่ วันสองวันนะฮะ
ครับ
โฆษกสาวประจำทำเนียบขาว ก็คือแคโรไลน์ ลีวิตนะฮะที่อายุยังยังไม่ถึงสามสิบปีนี่นะฮะ
อ่ายังสาวอยู่สวย
เทียบเอาขนาดนี้นะฮะ ก็มาสัมภาษณ์ ก็มาให้สัมภาษณ์ ต่อสื่อต่างๆในการแถลงข่าวนี่นะฮะว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงเนี่ยมีโอกาสที่จะพบกันในอาทิตย์เนี่ย และหลังจากนั้นสองวันก็ได้พบกันจริงๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้พบหน้ากันนะฮะพบพบกันทางเสียงก็คือทางทางสายโทรศัพท์นะฮะก็คุยกันอยู่ตั้งชั่วโมงครึ่งนะฮะก็ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นการ approach นะครับอย่างค่อนข้างเร่าร้อน ต่อ
อืม
จากประธานาธิบดีทรัมป์และก็ทีมงานเองว่าต้องการอยากพูดคุยกับจีนนะแต่ทางจีนก็สูงมันท่าทีมาตลอดนะฮะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคำถามที่เราน่าตั้งคำถามว่ามันมีเรื่องอะไรที่ทั้งคู่เดี๋ยวคุยกันตั้งชั่วโมงครึ่ง เออคุณสมยศเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรครับนะ
เออเรื่องอะไรบ้างเนี่ยมันต้องมีต้องมันต้องยาวเถอะมันไม่ใช่เรื่องสั้นเนี่ย
นะครับ นะครับ
<laughs> ถ้าถ้าเรื่องสั้นคุยสิบห้านาทีก็น่าจะจบ <laughs> ครับ
ประมวลออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกาต้องการเนี่ยเป็นการต้องการเฉพาะส่วน เฉพาะเรื่อง
อืม
นะ
ครับ
ส่วนจีนเนี่ยต้องการเรื่องในเชิงกลยุทธ์เป็นเรื่องของที่ครอบคลุมทั้งเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับและความมั่นคงนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตก็ดีความสัมพันธ์ทางเรื่องของการทหารก็ดีหรือแม้แต่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทั้งคู่ มีปัญหากันมากในช่วงที่ผ่านมาเพราะทั้งคู่ที่ขัดแย้งกันไม่ได้ขัดแย้งกันเฉพาะไอ้สงครามภาษีสงครามการค้านะครับสงครามภาษีสงครามการค้ามันเป็นแค่ไม่กี่เรื่อง ที่ทั้งคู่ที่ขัดแย้งกันมันยังมีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายนะฮะรวมตลอดถึงเรื่องสงครามการเงินสงครามเทคโนโลยีด้วยต่างๆด้วยนะฮะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ทางจีนเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะคุยกันเนี่ยคุณจะต้องคุยกันให้มันครอบคลุมนะเพื่อจะได้ใช้ช่องทางที่มันได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะคือขณะนี้มันมีช่องทางของการเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกว่า consultation mechanism กลไกในการติดต่อกันได้นะหลังจากที่ นะครับ มีการตกลงกันไปพูดคุยกันที่ที่เจนีวาเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะเขาก็สร้างกลไกนี้ขึ้นมานะฝ่ายจีนต้องการคุยในเรื่องที่ครอบคลุมกว้างขวางเพื่อจะได้ลดทอนไอ้ปัญหาการเผชิญหน้าความขัดแย้งระหว่างอเมริกากับจีนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์และทีมงานต้องการคุยเฉพาะเรื่อง และเฉพาะเรื่องหลักๆเนี่ยคุณคุณยุทธลองเดาดูว่า ทรัมป์ต้องการคุยกับสีจิ้นผิงด้วยว่าด้วยเรื่องอะไรครับจึงได้ร้อนใจที่จะนะฮะที่จะ
เออคุย คุยตลอด
ที่จะหาทางพูดคุยกัน ติดต่อกันมาเป็นเดือนนะครับถ้าเราเห็นข่าวของอเมริกาเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องแรกๆน่าจะเป็นเรื่องอะไรครับคุณคุณดูครับ
เรื่อง เรื่องอะไรครับ
เรื่องแรกคือเรื่อง rare earth
อ๋อ
นะครับ rare earth เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเลยที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่อเมริกาเป็นอันมากนะฮะเพราะอะไรครับ
ทำไมทำไมอย่างนั้นเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดในแถลงเลยว่าเรื่อง และและมีคำว่า rare earth เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องในนั้นในใน Truth Social เลยครับอาจารย์ทำไมถึงเอาเรื่อง rare earth มาเป็นเรื่องใหญ่เออ
การ นะครับการใช้เรื่อง rare earth เนี่ย มันจะเป็น ไม้เด็ดนะครับหรือว่าเป็นเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารเอ่อการการค้าต่างประเทศและก็เรื่องอื่นๆของจีน
โอ้ครับ
ขณะที่อเมริกาเองนะครับมีไม้ไม้เด็ดมีทีเด็ดมีจุดแข็งก็คืออะไรครับก็คือควบคุมเรื่องเทคโนโลยีไง
อืม
ควบคุมเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เรื่องชิปคอมพิวเตอร์เครื่องมือเครื่องใช้ในการผลิตชิปเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมฮะแต่ของจีนเนี่ย
ครับ
อันดับแรกที่เขามีไม้เด็ดมีทีเด็ดนะฮะนะมีไม้ตายอยู่ก็คืออะไรครับก็คือควบคุมเรื่อง rare earth นะครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมทรัมป์คุยกับสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะ จึงได้ออกมา โพสต์ต่อในไอ้ Truth Social ของเขาอย่างดีใจอย่างเรียกว่าลิงโลดเลยนะครับว่าเนี่ยเราได้มีการตกลงแล้วว่าทางจีนเนี่ยจะส่งไอ้
Truth Social ครับ
rare earth เนี่ย มาให้แก่อเมริกาตามตามที่เคยตกลงกันเอาไว้ในช่วงที่ไปคุยกันที่เจนีวาทั้งที่ผมดูข่าวจีนเนี่ยไม่มีข่าวไหนพูดถึงเรื่องนี้เลยนะฮะ
ตามปกติ ไม่พูดเลยฮะไม่มีฮะ
ว่าว่าว่าจะมีการส่งไอ้ rare earth เนี่ยอันนี้อ่าไปให้แก่ไปแก่ไปแก่อเมริกา คำถามมีว่าเออ
เออทำไม
ถ้าจีนไม่ส่ง rare earth ไปแล้วเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้แก่อเมริกายังไงทรัมป์จึงได้ออกมาออกมาแสดงความร้อนใจแล้วก็แล้วก็พอพูดคุยกันได้ก็
เออ
ก็โพสต์ลงใน Truth Social อย่างดีใจว่าว่าเออต่อไปนี้ปัญหาความขัดแย้งเรื่องแร่หายากระหว่างอเมริกาจีนคงจะได้ลดทอนลง
Truth Social
ก็เพราะอะไรครับเพราะตั้งแต่ที่ทรัมป์เนี่ยเริ่มเก็บภาษีจีนอย่างจริงจังนะฮะก็คือขึ้นไปอย่างที่อย่างอย่างต่อเนื่องอย่างมากมายตั้งแต่ต้นเมษายนเป็นต้นมาเนี่ย ราคา rare earth นี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอตัวสำคัญเช่นไอดิสโพรเซียมนะครับหรือว่าเทอร์เบียมนี่นะครับซึ่งมันสำคัญและก็จำเป็นมากนี่นะฮะ ปรากฏว่าดิสโพรเซียมกับเทอร์เรียมเนี่ยมันขึ้นไป สามเท่าตัวจากเมษามาถึงพฤษภาครับ
ราคา
ราคามันขึ้นไปสามเท่านะครับ
ราคาเพิ่มไปสามเท่าตัวเลยนะโอ้
นอกจากราคามันขึ้นไปสามเท่าแล้วคุณหาไม่ได้โดยเพราะเขาควบคุมการส่งออกไง
โอ้ครับ
แต่ต่อให้มันแพงนี่คุณก็ไม่สามารถที่จะซื้อหามาใช้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ส่งออกให้คุณโดยอ้างว่า
อืม
โดยอ้างว่า rare earth เนี่ย คือจีนเนี่ยนะครับใช้ปฏิบัติการเรียกว่าหนามยกเอาเอาหนามหนามบ่งที่แท้จริง
ตาต่อตา
คืออเมริกาเนี่ยบอกว่าไม่ขายไอ้ชิปคอมพิวเตอร์ไม่ขายเซมิคอนดักเตอร์ไม่ขายเครื่องมือผลิตชิปให้แก่จีนก็อ้างว่าอ้างว่าเป็นกระทบต่อความมั่นคงของอเมริกาไง
ครับเอาไปใช้ทางการทหาร
เกรงว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ดีกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนก็ดีจะเอาชิปเหล่านี้ไปทำอะไรครับไปไปทำอาวุธไปทำเครื่องบินรบไปทำขีปนาวุธเพื่อเพื่อเพื่อมาต่อสู้กับอเมริกา ก็จริงเขาก็บอกเลยว่าไอ้ rare earth ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์อย่างเดียวนะมันสามารถใช้อะไรครับ ใช้ในการผลิตขีปนาขีปนาวุธผลิตเครื่องบินเครื่องบินรบต่างๆนะครับนะผลิตอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
จรวด มนาวุธ เตล ครับล่องหนนะ
ล้วนแล้วแต่มันจะต้องใช้ rare earth ทั้งสิ้นนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นมันใช้สองเป้าหมายเหมือนกันคือเป้าหมายในเชิงพลเรือนและเป้าหมายในในทางความมั่นคงก็ได้ฉะนั้นจีนก็บอกเขามีเหตุผลอันชอบธรรมนะตามกฎกฎกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศนะว่าจะสามารถควบคุมการส่งออก
อืม ทางหน้านะ ครับ
rare earth ได้เห็นหรือยังครับว่าปฏิบัติการเกลือทิ่มเกลือนี้แหลมคมไหมครับคุณสุนทรครับ
แหลมคมครับเนี่ย
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ rare earth ทำไม ทำไมจีนยังมีแต้มต่อเรื่อง rare earth มากผมก็เลยลองไปลองไปหาข้อมูลดูนะครับ
เออ ครับ
ปรากฏว่าคุณสมยศรู้ไหมว่าไอ้กลุ่มบริกที่นำโดยจีนนี่นะครับ บี อาร์ ไอ ซี ไอ ซี นะครับไม่รวม
ครับ
เซาท์แอฟริกานี่นะ ปรากฏว่าสี่ชาติมันคุม คุมสินแร่ rare earth ในโลกเนี่ยคุณลองเดาว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สี่ชาตินี่ครับ บี อาร์ ไอ ซี เนี่ยคุมอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
อันนี้เฉพาะสินสินแร่นะครับสินแร่ rare earth นะฮะ
ครับ
ที่ที่มีแร่ธาตุอยู่ในประเทศของตัวเองนี่นะอย่างจีนเนี่ยคุมอยู่ประมาณเฉียดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกอ่าคือในโลกเนี่ยคุณยศจำไว้เลยว่ากลมๆมันจะมีสินแร่ rare earth อ่าสิบกว่าชนิดนะฮะอ่าประมาณสิบเจ็ดชนิดที่เป็น rare earth ที่เราเรียกกันนี่นะฮะ
ครับ
อยู่ประมาณสักร้อยล้านตันกลมๆนะฮะเท่าที่เขามีการสำรวจค้นพบแล้วนี่นะฮะปรากฏไอ้ร้อยล้านตันเนี่ยอยู่ในจีนแล้วเกือบเกือบห้าสิบล้านตัน
โอ้
ก็คือเกือบครึ่ง นะรองมาก็คือก็คือบราซิลนะครับอ่าก็คือไอ้สมาชิกบริกรายสำคัญนี่นะฮะมีอีกประมาณสักยี่สิบล้านตันต้นๆบราซิลกับจีนสองชาติเนี่ยคุม rare earth โลกไอ้เฉพาะแร่ธาตุเนี่ยฮะสองในสามของโลกเข้าไปแล้วครับ
โอ้
อันดับสามก็คืออินเดียคุณลองเดาว่าอินเดียคุมคุมอยู่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อินเดียเนี่ยคุมอยู่ประมาณสักเอ่อเอ่อเกือบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ
นะครับก็คือเอ่อประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับนะ
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นอันดับสามอันดับสี่นะฮะ และแล้วก็รัสเซียเนี่ยคุมอยู่อยู่เกือบอ่าเกือบสี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสี่ชาตินี้รวมกันแล้วมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะฮะและเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นอำนาจต่อรองที่สำคัญมากของกลุ่มบริกในเวลาต่อไปถ้าเผื่อว่ากลุ่มบริกเองถูก ถูกกระหน่ำโดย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 อ่าโดยทรัมป์หรือว่าใครก็ตามที่เห็นว่าบริกเนี่ยเป็นศัตรูใช่ไหมนะครับ
ครับ
และ rare earth เนี่ยพอราคามันพุ่งขึ้นมาแล้วก็หาซื้อก็ไม่ได้พอหาซื้อไม่ได้เป็นไงครับ ปรากฏว่ารถยนต์หลายค่ายในญี่ปุ่นเนี่ยเดือดร้อนอย่างมากที่เดือดร้อนจนกระทั่งต้องหยุดการผลิตนะฮะก็คือก็คือซูซูกิ นะ
อ๋อ
ต้องหยุดการผลิตเลยไอไอไอรุ่นสวิฟต์เนี่ยนะของเขาเนี่ยนะครับนะ
ครับอาสวิต
นะครับต้องต้องไม่ไม่มี rare earth คุณผลิตไม่ได้เพราะ rare earth มันสำคัญมากในการในการผลิตไม่ใช่เฉพาะรถยนต์ อี วี อย่างเดียว มันยังสำคัญมากในการผลิตรถยนต์ไฮบริดเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ญี่ปุ่นมีความเชี่ยวชาญใช่ไหมฮะไอรถยนต์ไฮบริดนี่นะฮะแล้วก็ยุโรปก็เดือดร้อนอย่างมากนะครับและเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยระหว่างที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงมีโอกาสได้พูดคุยกันเนี่ยนะฮะทีมงานของจีนที่นำโดยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็คือหวังเหวินเทานี่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็ไปคุยกับอะไรครับไปคุยกับคู่เจรจาในยุโรปใน อี ยู นะฮะนะ ก็คือลามอสเซฟโควิดซึ่งเป็นที่เป็น ที่เป็นคล้ายๆเป็นเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเศรษฐกิจระหว่างระหว่างประเทศของของสหภาพยุโรปนี่นะและเรื่องหนึ่งก็คุยกันคือก็คือจีนบอกว่า ถ้าเผื่อ ความร่วมมือของ อี ยู กับจีนเนี่ยได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วเนี่ย จีนก็จะอะลุ่มอล่วยเรื่องการส่งออก rare earth ไปให้แขกค่ายยุโรปนะเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับเพราะขณะนี้ยุโรปมาเดือดร้อนมากเพราะมันไม่สามารถหา
โอ้
rare earth มาผลิตรถยนต์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ อี วี กับรถยนต์ไฮบริดได้นะครับนะ
ครับ
หลายหลายบริษัทหลายหลายโรงงานนี่ต้องปิดตัวนะฮะนะไม่สามารถผลิตต่อได้นะฮะนะ
ครับ
แล้วลองคิดดูดิครับว่าอเมริกาเองผลิตรถยนต์อย่างเดียวนี่นะครับไม่เฉพาะรถยนต์ อี วี ทั้งหมดเนี่ยอเมริกาผลิตรถยนต์มากอันดับสองของโลกนะฮะ
อืม
ผมว่าปีนี้ก็ประมาณสักไม่ไม่น่าจะหนีสิบหก สิบเจ็ดล้านคันนะครับนะจีนก็ผลิตประมาณ
ครับ ญี่ปุ่นระดับหนึ่งนะ
นะครับนะเป็นไงครับฉะนั้นแล้วคุณไม่มีไอ้ไอ้
ครับ
rare earth ที่ไปค่ายรถยนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่า จี เอ็ม ก็ดี Ford ก็ดีหรือแม้แต่ค่ายของต่างชาติที่อยู่ในอยู่ในอเมริกามันก็เกือบทุกค่ายอ่ะเพราะตลาดรถยนต์อเมริกาใหญ่โตใช่ไหม
ฟอร์ด ครับฮอนด้าซัมซุง ครับ
นะครับมีอยู่ที่นั่นหมดเลยไหมครับเดือดร้อนไหมครับ
เดือดร้อนเลยครับ
และที่ต้องเดือดร้อนมากเนี่ยไอ้กรณีของไอ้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  ดิดิโพรเซียมนี่แหละที่ราคามันขึ้นเป็นสามเท่านี่นะนะครับปรากฏว่าเป็นครับมันสำคัญมากเพราะเพราะมันเอาไปใช้ทำแม่เหล็กเขาเรียกว่า
ครับ
permanent เอ่อ magnet นะก็คือแม่เหล็กถาวรนะ
ครับวัน
แล้วก็เอาไปใช้ทำสมาร์ทโฟนเอาไปใช้เป็นหัวอ่านของ เอช ดี ดี เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะ
อืม
แล้วขณะนี้ไอ้เทอร์เบียมเนี่ยที่ราคาขึ้นเป็นสามเท่าเหมือนกันนี่นะฮะมันก็สำคัญมากเอาไปทำพวก แอล อี ดี นะแล้วไอ้บรรดาไอ้เครื่องเอ็กซเรย์การถ่ายภาพในทางการแพทย์เนี่ยนะ
โอ้ ครับ
จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับนะเป็นไงครับอ่าก็ตอนนี้ก็เดือดร้อนกันมากทั่วทั้งโลกนะครับเพราะบอกว่าจีนไม่ยอมส่งออกแต่จีนก็ยังส่งออกให้แก่ประเทศพันธมิตรใช่ไหมฮะนะครับ
ครับ
แต่ราคามันก็เพิ่มสูงขึ้นแหละเพราะว่าราคามันขึ้นไปต้องสามเท่านะฮะนะครับอย่างไอ้เทอร์เบียมเนี่ยคุณลองเดาดูว่ากิโลนึงมันเท่าไหร่ครับ
โอ้กิโลเท่าไหร่ตัวเบียม
ราคา ราคาล่าสุดนี่นะฮะ
ครับ
กิโลหนึ่งสองพันแปดร้อยกว่าเหรียญ
โอ้โห
กิโลมันเกือบแสนบาทนะครับนะนะแล้วไงครับ
ใช่ ราคาเป็นแสน
และและคุณยังหาซื้อไม่ได้ด้วยนะครับส่วนไอ้กรณีของไอ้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 ดิสโพรเซียมเนี่ยก็ก็สี่ห้าร้อยเหรียญอ่าสี่ห้าร้อยล้านสี่ห้าร้อยเหรียญต่อต่อกิโลกรัมนะนะครับเห็นหรือยังครับอ่าอ่าฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเออทรัมป์เองจึงอยากจะคุยเรื่องนี้มากเหลือเกินนะ
ครับ อืม
และข้อสำคัญคืออะไรครับ
โอ้
พอคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ยเป็นไงฮะ พรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ของเอ่อของความเอ่อการพูดคุยเจรจากันระหว่างทีมงานของอเมริกากับจีนจีนยังไงครับคุณสุญญ์ได้ตามข่าวหรือเปล่าครับ
เออ เออเห็นก็เขาเขาจะไปเอ่อทรัมป์บอกว่าจะไปให้เอ่อรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีพาณิชย์รวมถึงเอ่อผู้แทน ยู เอส ซี อาร์ จะไปพบกับเอ่อผู้ตัวแทนของจีนที่ลอนดอนที่วันจันทร์เนี่ยนะฮะเออมัน
อ่า เขาก็จะเริ่มเจรจากันที่ลอนดอนในในวันพรุ่งนี้นะครับในวันในเวลาของของของยุโรปนี่นะฮะก็ช้ากันเราสักสักสักหกเจ็ดชั่วโมงนี่นะครับนะอ่าอังกฤษก็ช้ากันเราสักสักสักเจ็ดชั่วโมงใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับ ครับ
ครับอ่ายุโรปทั่วไปก็ประมาณตั้งหกชั่วโมงในในช่วงช่วงฤดูร้อนนี่นะฮะนะครับเป็นไงครับเขาก็จะคุยกันแล้วก็คงจะคุยกันไอ้เรื่องอันดับแรกอะไรก็คือแล้วก็คุยกันเรื่องว่า ถ้าอเมริกาต้องการที่จะให้จีนขายไอ้ไอ้บรรดาแร่หายากให้
เออ
คุณก็ต้องลดทอนไอ้ไอ้ export control ไง
อ๋อ
นะเพราะอะไรครับ เพราะว่าในวันที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงคุยกันก็คือวันที่ห้า ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าวันเดียวกันได้เลยนะครับ โฮวัร์ดลัตนิกซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะฮะซึ่งจะเป็นหนึ่งในสามที่จะไปเป็นคู่เป็นผู้เจรจาของฝ่ายอเมริกาในลอนดอนในวันพรุ่งนี้นะฮะ
นี่ ไปประชุมไป พรุ่งนี้ครับ
ก็ออกมาให้ข่าวออกมาออกมาออกมาให้ข่าวก็คือออกมาให้ ออกมาแถลงข่าวนะครับ หรือว่าให้ข่าวต่อการไต่สวนในในบางคณะกรรมาธิการของสภาของของสภาคองเกรสนี่นะฮะก็บอกต่อไปนี้จะควบคุมการส่งออกของอเมริกาไปที่จีนอย่างเข้มงวดกวดขันเพิ่มมากขึ้น
อืม
คุณผู้ชมลองคิดดูครับวันเดียวกันนี้เลยครับขณะที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงกำลังกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่คุยโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย
คุยกัน
โฮวัร์ดลัตนิกออกมาพูดเลย หรือว่าสวนทางปืนเลยว่าจะต้องมีการควบคุมการส่งออกไปที่อเมริกาอย่างเข้มงวดกวดขันเพิ่มมากขึ้นเพราะในช่วงที่ผ่านมาทำขยายตัวมาตามลำดับใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมไอ้ไอ้นะครับไอ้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 เซมิคอนดักเตอร์ของของ NVIDIA ก็ดีของค่ายต่างๆ ก็ดีอย่าง NVIDIA ขณะนี้เดือดร้อนมากนะครับนะเพราะอะไรครับพอถูกคุมไอ้ชิปคุณภาพสูงๆไอ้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  จี พี ยู สูงๆนี่นะนะเป็นไงครับ
จะไปขายให้ใครอ่ะ
ก็ปรากฏว่าเป็นไงครับ ขายให้จีนไม่ได้เพราะว่าถูกกฎหมายอเมริกาบังคับเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ
ไปขาย ครับ
customization คือออกแบบชิปเฉพาะที่จีนต้องการใช้
เออ
ซึ่งคุณภาพอาจจะลดลงมาหน่อยนะก็คือไอ้ไอ้
อ้าว อ้าว
Hopper Hopper ยี่สิบไอ้เรียกว่า
เอาอ่าที่ต่ำอันต่ำกว่า
เอช ยี่สิบ ปรากฏว่าก็ขายขายได้เรื่อยมาเป็นปีๆนะ แต่อยู่ดีๆครับ
ครับ
ทีมงานของทรัมป์ก็คือโฮวัร์ดลัตนิกเนี่ยประกาศเลยครับ ว่าแม้แต่ไอ้ เอช ยี่สิบ เนี่ย
ไม่ได้
นะครับ ก็ไม่สามารถส่งออกไปที่จีนได้ และอย่างนี้แล้วจีนเขาจะไม่ใช้ไม้ตายของเขาเนี่ยมาต่อรองกับคุณเลยคุณรู้ไหมครับ
โอ้ อืมครับ
นะก็คือเรื่องเรื่องของ rare earth นี่นะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการต่อสู้ว่าด้วย
ครับ
export control คือการควบคุมการส่งออกเนี่ยจะเป็นเกมที่เข้มข้นแหลมคมอย่างมากระหว่าง <laughs> ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอเมริกานะ
ครับ
และเรื่องต่อมาครับที่เขาน่าจะคุยกันก็คือเรื่องอะไรครับที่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 ทรัมป์เนี่ยรู้สึกว่าขณะนี้ตัวเองถูกกระทบมากนี่นะ
ครับเรื่องอะไรครับ
ก็คือเลยครับก็คือผมคิดว่าไอ้การคุยเรื่องอัตราภาษีเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่
อ่าไม่ได้ไม่ไม่ค่อยแตะเท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่เป็นตัวแปรแรกนะฮะก็คือเขารู้แล้วว่าจะขึ้นภาษีจีนไปไปมากๆนี่นะครับ
ครับ
อย่าว่าแต่ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แม้แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดือดร้อนกันอย่างมากเลยนะครับในอเมริกา
ทางอเมริกา
และแม้แต่จีนเนี่ยเก็บสินค้าจากอเมริกาเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เดือดร้อนอย่างมาก มีการไปทำ first survey ครับ นักธุรกิจอเมริกาว่าตอนนี้เนี่ยทั้งๆที่ภาษีได้ลดลงมาแล้วเนี่ย ผู้ส่งออกอเมริกาที่ส่งออกไปที่จีนเนี่ยนะครับนะนะครับ ปรากฏว่าเป็นครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตัวเองเดือดร้อนมาก
อืม
มันน่าแปลกใจฮะที่จีนเนี่ยเก็บภาษีจากอเมริกาเป็นแค่หนึ่งในสามเองนะฮะคือเก็บแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ครับน้อยมาก
แต่อเมริกาเนี่ยเก็บจากจีนเนี่ย <laughs> ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
และผู้ประกอบการผู้นำเข้าในในอเมริกาที่นำเข้าจากจีนก็บอกว่าตัวเองเดือดร้อนเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไรครับเพราะนำของเข้ามาแล้วเนี่ยราคามันก็แพงขึ้น
แพงขึ้นขายขายยาก
นะครับ อ่าเพราะว่าคุณขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ขายยากละถ้าคุณไม่ขึ้นราคาไปใช่ไหมฮะอ่าคุณก็อยู่ยากนะถ้าคุณไม่ขึ้นราคาใช่ไหมฮะนะ
ครับ อืม
นะครับฉะนั้นพอคุณขึ้นราคาทรัมป์เขาก็จะไม่พอใจไงก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณมาปัดภาระให้แก่ผู้บริโภคใช่ไหมครับ
อ่าจะให้ผู้ให้ผู้นำเข้าขายเอง
ส่วนไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์
รับ
เนี่ยนะครับ ที่อเมริกาส่งออกไปที่จีนเนี่ยถามว่าทำไมผู้ประกอบการของอเมริกาเนี่ยเดือดร้อนครับ
เออทำไมเดือดร้อน
ทั้งที่แบกรับภาษีน้อยกว่าเยอะเลยใช่ไหมฮะ
แค่นิดเดียว
และตอนนี้ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นอัตรา baseline ที่ ที่ทรัมป์เก็บมาทั่วโลกใช่ไหมฮะ
ทุกทุก อ่าประเทศ
ก็เพราะอะไรครับว่าสินค้าจำนวนมากที่ส่งออกไปที่จีนจีนสามารถซื้อที่ไหนก็ได้ไง
อ๋อมีทางเลือกได้
แต่ถ้าคุณคุณคุณเจอภาษีเป็นสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณขายยากมาก ผมยกตัวอย่างให้ฟังเลยปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับหลังจากที่ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ย จีนเนี่ยถ้าจะเลิกซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกาเลยนะ
นี่เนี่ยกำลังจะถามเลยเพราะว่าในอเมริกาบ่นมากเลย
นะครับปกติแล้วเนี่ยจีน จีนต้องนำเข้าถั่วเหลืองจากอเมริกาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านตันซึ่งถือว่าน้อยแล้วนะครับว่าจีนนี่นำเข้าถั่วเหลืองปีนึงเกือบร้อยล้านตันเก้าสิบกว่าล้านตันนะฮะตอนนี้
ครับ
เจ็ดแปดสิบ ล้านตันก็ไปซื้อจากจากบราซิลชาติเดียวนะอเมริกาเคยยังเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านตันก็ยังถือว่าโอเคอยู่แต่ตอนนี้มันแทบไม่เหลือเลยนะครับสองก็เลยครับปรากฏว่าการซื้อฝ้ายดิบจากจากจีนจากอเมริกานะครับปรากฏว่ามันหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะแล้วขณะเดียวกันไอ้ข้าวสาลีเนี่ยยิ่งหนักหนักหนักเลยนะฮะปรากฏว่าข้าวสาลีในไตรมาสแรกของปีนี้หลังจากที่ทำขึ้นดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยจีนนำเข้าจากอเมริกามันเหลืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสแรกของปีที่แล้วครับ
โอ้
นะแล้วขณะเดียวกันไอ้น้ำมันดิบเนี่ยนะครับปรากฏว่าพลังงานเช่นเช่นอ่าเช่นพลังงานเช่นน้ำมันดิบอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
หรือว่า แอล เอ็น จี เนี่ยจีนก็เข้าจากอเมริกาลดลงลงไปตั้ง
แอลเอ็นจี
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนี้แล้วเนี่ย ผู้ส่งออกของอเมริกาที่ส่งออกไปที่จีนถึงแม้ว่าไม่ได้มากกับที่จีนเท่ากับที่จีนส่งออกไปอเมริกาจะเดือดร้อนไหมครับ
โอ้เดือดร้อนแน่นอน
อย่างน้อยคุณก็ต้องส่งออกไปจีนอีกปีละไม่ต่ำกว่าหมื่นแสนห้าหมื่นแสนหกหมื่นล้านเหรียญน่ะนั่นก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่โตมากใช่ไหมครับเพราะอเมริกาไม่ได้ส่งออกมากมายอเมริกาส่งออกแค่ประมาณสัก
ครับ
สองล้านล้านเหรียญต้นๆเท่านั้นเองใช่ไหมแต่ละปีใช่ไหมนะครับ
ครับ
เพราะอเมริกานำเข้าอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยแต่อเมริกาไม่ได้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกนะฮะผู้ที่ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกก็คือจีนใช่ไหมอย่าเรียกครับแล้วก็ได้เดียวกันไอ้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้นำเข้าที่เดือดร้อนก็คือก็คือบรรดาสินค้าผู้มันมีมาจิ้นต่ำทั้งหลายไง
ครับ อืม
นะอ่าพวกของเด็กเล่นเพื่อเข้าของเครื่องใช้สินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เดือดร้อนกันเป็นแถวและเห็นหรือยังครับและเรื่องนี้ก็คงจะต้องกลายเป็นเรื่องที่เราต้องเจรจากันนะในในในเวทีของลอนดอนที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ ครับ